ถ้าพูดประโยคจริงๆประโยคนี้จริงๆนะคะแม่สานะอยากจะบอกว่าถ้า มันทำตัวเองนั้นอย่าไปยอมมันพี่เราพบกันไม่มีการยอมค่ะพี่นะถ้าจะยอมก็ต้องมีอะไรที่แลกเปลี่ยนกันสมศักดิ์ศรีค่ะนะถ้ายอมก็ต้องมีอะไรที่แลกเปลี่ยนกันสมศักดิ์ศรี แล้วประโยคที่พูดว่านี้ดีมากๆเลยนะคะประโยคที่บอกว่าถ้าแม่สาทำเขาเจ็บนะแม่ของเขาก็จะเจ็บ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเขาทำลูกแม่สาเจ็บแม่สาก็เจ็บเหมือนกันนะเพราะว่า ถ้าเกิดมีใครมาทำลูกเราเราก็เจ็บเหมือนกันเราไม่ได้มีความยินดีที่จะมีใครมาตีลูกเราต่อหน้านะ หนูก็เจ็บเหมือนกันนะ อู้คนแก่นะพี่ดิ้งเขาก็รักพ่อรักแม่ชมพู่เขาก็รักพ่อรักแม่นะคะ เชื่อว่าลูกของแม่สาก็ไม่อยากให้แม่สาเจ็บนะคะถ้าฉันตีคุณแล้วแม่คุณเจ็บอ่ะคุณตีลูกฉันฉันก็เจ็บค่ะบอกเลยฉันก็จะพยายามที่จะปกป้องลูกฉันเท่าชีวิตนะ คุณทำร้ายลูกฉันคุณตีลูกฉันต่อหน้าฉันแล้วฉันจะยืนดูอยู่ได้ยังไงตีลูกฉันฉันไม่เจ็บหรอนะ นี่ยิ่งหนักนะ คุณน่ะตีลูกผู้หญิงที่อายุมากคนนั้นที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันคุณเป็นผู้ชายที่ตีผู้หญิงที่เป็นลูกของผู้หญิงคนนั้นคุณไม่คิดว่าแม่คุณจะเจ็บบ้างหรอฮะคุณตีลูกผู้หญิงแก่คนนั้นคุณไม่คิดว่าแม่เขาจะเจ็บบ้างหรอ อย่าเอาแต่ใจสิเขามีลูกหลายคนนะ ใช่ค่ะพี่ตัวตึงเขาไม่สำนึกหรอกไม่สำนึกก็ไม่เป็นไรนะแม่สายื่นไปเมื่อวานคือเป็นข้อเสนอของคนที่ มีความมีจิตใจดีอยู่พอสมควรอันนี้ชมตัวเองนะให้โอกาสค่ะถามว่ายอมไหมคำนี้ต้องไปถามเขานะคำว่ายอมไหมไปถามเขาค่ะ แม่สาบอกว่าแม่สาให้โอกาสเปิดโอกาสเปิดช่องทางให้ถ้าจะถามว่าแม่สายอมไหมต้องไปถามคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเขายอมก็ยอมนะเขายอมคือเขายอมค่ะถามว่าแม่สายอมไหมแม่สาเพียงแต่ให้โอกาสเปิดช่องให้นะ ใช่ต้องถามว่าสำนึกไหมแล้วก็เธอต้องล้างฉันให้สะอาดเหมือนเดิมด้วยว่าเธอทำอะไรกับฉัน ทุกอย่างมันต้องมีเงื่อนไข มีของแลกเปลี่ยนต้องแลกเปลี่ยนกันนะคนโตขนาดนี้แล้วนะไม่ใช่เด็กๆนะที่แบบว่าขอโทษแล้วก็จบไม่ใช่นะเราโตแล้ว ไม่เคยค่ะพี่ธนุทวยเขาไม่เคยขอโทษใครนะเขาไม่เคยขอโทษใครเลยนะถ้าจะถามว่าทำไมมึงไม่ด่าจำเลยที่ทำร้ายลูกใช่ไหมทำไมไม่ด่าจำเลยที่ทำลูกเขาไม่ด่าเราเราก็ไม่ด่าเขาค่ะแม่สาไม่ใช่คน จิตไม่ปกติที่ไปนั่งด่าคนที่เราไม่รู้จักนะคะที่เราเขาไม่ได้ด่าเราไม่ใช่คู่กรณีไม่ใช่เขาไม่ได้ด่าเราอะแม่สาไม่ใช่คนแบบนั้นที่จะไปตีคนที่เขานั่งอยู่เฉยๆนะอันไหนที่ฟาดมาเราฟาดกลับจบค่ะถ้าฟาดไม่หยุดฟาดไม่ยั้งก็ฟาดตอบค่ะนี่แหละ ถ้าเขาไม่ได้ทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายเขานะอันไหนที่มีประเด็นกันจัดการประเด็นตรงนั้นไปจบแล้วก็คือจบไม่จำเป็นต้องไปตีกันจนเอาเป็นเอาตายจนสุดท้ายนะคะ นะทำไมไม่ด่าจำเลยจำเลยไม่ด่าเราค่ะเขาไม่ได้ด่าเราเมื่อไหร่ที่แตะก็เมื่อนั้นแหละค่ะ ถ้าเขาไม่แตะก็จบไป ส่วนเรื่องคดีก็คือมันเป็นเรื่องราวของกฎหมายอยู่นะ แม่สาเคารพกฎหมายนะคะเรื่องความส่วนตัวอะไรพวกนี้แม่สาไม่ได้มี ความไม่ได้มีจิตใจที่แย่ขนาดนั้นที่ว่าเรื่องส่วนตัวก็คือต้องพยายามไปเอาคืนเหมือนเด็กหรืออะไรนะ แม่สาไม่ได้มีความเป็นแบบนั้นนะคะไม่เป็นคนแบบนั้นถ้าเป็นเรื่องของคดีก็คือกฎหมายทำอยู่ศาลทำอยู่นะมีผู้รักษากฎหมายดูแลอยู่เคารพตรงนั้นแล้วก็จบไปเรื่องราวความเป็นส่วนตัวอะไรแบบนี้เขาไม่ด่าเราก็ไม่ด่าอันนี้มันคือนอกคดีฆาตกรรมแล้วนอกคดีอาญาแล้วนะคะถ้าเป็นการหมิ่นประมาทกันก็จัดการกันไปอีกเรื่องนึงอีกอย่างนึงเขาไม่ด่าเราเราก็ไม่ด่าเขามันไม่มีความจำเป็นที่พี่กะทิสวัสดีค่ะไม่มีความจำเป็นที่แม่สาต้องไปนั่งด่านั่งบ่นเขาให้เป็นให้ตายนะเหนื่อยเปล่าค่ะเราต้องการอะไรต้องการให้คดีมัน ชัดเจนต้องการให้คดีลูกของเราชัดเจน แล้วตอนนี้ก็คือคดีขึ้นสู่ศาลนะศาลกำลังทำงานนะกฎหมายกำลังทำงานแล้วเราต้องการอะไรอีกล่ะศาลชั้นต้นตัดสินออกมาแล้วแบบนั้นเราโอเคไหมทนายของเรากำลังทำงานหรือเปล่าเราใส่ใจตรงนั้นทนายเขาทำงานอยู่เขากำลังสู้กันอยู่อะไรอยู่จัดการปัญหากันไปอยู่แล้วเราจะมาเพิ่มภาระที่มันเป็นปัญหาส่วนตัวทำไมนะการด่ากันไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น นะไม่จำเป็นต้องไปด่าค่ะน้องแซนสวัสดีค่ะน้องแซนวันนี้ทุเรียนมาถึงแล้วนะคะเจ้าลูกเล็กอะสุกแล้วจัดการไปเรียบร้อยแล้วเกลี้ยง <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ การด่ากันไม่ได้ทำให้เรื่องราวคดีน้องชมพู่มันจบนะไม่ได้ทำให้เรื่องราวคดีน้องชมพู่มันดีขึ้น แม่สาด่าจำเลยหรือว่าจำเลยด่าแม่สาแม่สาคิดว่ามันไม่ทำให้คดีชมพู่มันเป็นไปในทางที่ดีหรือร้ายลงเลยมันจะเกิดคดีหมิ่นประมาทซึ่งมันจะทำให้เกิดความบาดหมางเข้มข้นขึ้นแล้วเกิดทำให้เราทั้งสองฝ่าย เดือดร้อนแล้วก็เกิดความหวาดระแวงซึ่งกันและกันเปล่าๆการไม่มีศัตรูการไม่มีปัญหาการไม่มีศัตรูเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของคดีชมพู่เขาสู้กันแล้วก็จบเราจำเป็นต้องไปฟาดฟันข้างนอกด้วยวาทะไหมเขาไม่ด่าเราเราก็ไม่ด่าแม่สาไม่ใช่คนที่จู่ๆแล้วจะต้องไปนั่งด่าคนที่เขาไม่ได้ด่าเรานะ ไม่เคยที่จะเอามังเงกไปฟาดคนที่เขาไม่ได้ตีเราก่อนไม่เคยค่ะแต่ว่าถ้าตีมาก็สู้กลับนะบอกไม่ฟังก็สู้กลับครั้งแรกอาจจะอภัยให้2-3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งก็คนนะมันมีความอดทน มีขีดจำกัดอะความอดทนของคนมีขีดจำกัด แต่ถ้าจะจู่ๆแล้วให้ไปด่าใครไม่เอาค่ะไม่เป็นนะไม่เป็นแบบนั้นมีงานต้องทำ ใช่ค่ะพี่กะทิจำเลยเขาก็อยู่ของเขาในเรื่องของคดีเราสู้กันในศาลจบค่ะมีความเป็นผู้ใหญ่นะส่วนในเรื่องของข้างนอกอะเราไม่จำเป็นต้องไปด่านี่ด่าแล้วให้เขาตายเหรอเขาก็ไม่ตายหรอกค่ะถ้าเราด่าเขาด่าเราคืนต่างคนต่างด่ากันต่างคนต่างฟาดฟันกันมันจะเกิดคดีฆาตกรรมซ้อนขึ้นมาอีกนะ ถ้าต่างคนต่างฟาดฟันกันมันจะเกิดคดีฆาตกรรมซ้อนขึ้นมาอีกแล้วมันดีตรงไหนใช่ไหมคะเรื่องคดีของน้องชมพู่ศาลท่านก็ดูแลกฎหมายดูแลศาลท่านดูแลอยู่เราก็เห็นเราก็รู้ว่าสู้กันอยู่ในศาลนะคะ ถ้าเขาไม่ด่าเราเราก็ไม่ด่าเขามันไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งด่ากันด่ากันเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าจะด่าเอาคอนเทนต์ด่าเอายอดวิวที่จะตีเป็นเงินไม่สาไม่เอาค่ะ ค่ะที่เราพบกันอันนั้นเรื่องของคดีชมพู่ก็ว่ากันไปตามนั้นแหละค่ะที่พวกเราก็รู้ก็เห็นกันนะสวัสดีค่ะพี่คุณจิน คดีชมพู่มันก็มีตามนั้นแหละค่ะส่วนคนที่จะออกมาวิจารณ์มาเบี่ยงประเด็นหรือมาทำอะไรให้เกิดคอนเทนต์ที่มัน น่าตื่นเต้นเพิ่มเติมให้มันน่าตื่นเต้นแม่สาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งนะเราไปเบรกเขาไม่ได้เราหยุดเขาไม่ได้สอง มีผลต่อคดีไหมไม่มีค่ะมีผลต่อคดีไหมไม่มีมีผลต่อจิตใจผู้ฟังนะสร้างความสับสนให้กับสังคมค่ะมีแค่นี้ สร้างความสับสนให้กับสังคมว่าจริงๆแล้วข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีชมพู่มันเป็นยังไง แค่นั้นแหละค่ะแล้วแม่สาต้องไปตามแก้ไหมขี้เกียจค่ะเหนื่อยจะอธิบายไม่มีประโยชน์เพราะว่าเราหยุดไม่ได้เราหยุดคนที่เขาตั้งใจจะทำแบบนี้ไม่ได้ พี่นิสกรสวัสดีค่ะ ป้าการสวัสดีค่ะ แม่สาหน้าไหลเรียกหน้าบ้านอ๋อไอไข่เจียวมันคลอดลูกมีตัวนึงนะขารีบๆหรอกพี่ธนูทวย พี่วันวิสาสวัสดีค่ะตัวนึงน่าสงสัยอยู่นะพี่ มันจะตัวยาวๆอะขารีบๆ พี่สมรสวัสดีค่ะ <laughs> แล้วจะขำทำไมเนี่ยว่าจะไม่ขำแล้วกำลังพูดอะไรอินอยู่นะพี่ธนูทวยไหนพี่บอกพี่จะไม่ดื้อ <laughs> ไหนบอกจะไม่ดื้อ เห็นไหมพาไป ก็เลือกเอาแล้วกันนะ ในข้อเสนอที่แม่สายื่นไป บ่แล้ว บ่ให้ทำคลิปผู้เดียวเด้อ พี่จินดา ถ้าจะให้ทำคลิปขอโทษแม่สาออกสาธารณะให้เห็นกันทั่วโลก บ่ได้ค่ะ มันต้องหลายกว่านั้น มันต้องหลายกว่านั้น แม่สาก็ไม่ใช่คนยอมคนง่ายๆเหมือนกันนะ เขาทำอะไรอะไรนะ มันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้น จะยุติปัญหาได้ ก่อนที่จะถึงวันสืบพยาน ก่อนที่จะถึงวันนัดศาล คุณสามารถที่จะยุติปัญหานี้ได้นะ สิบอกให้เด้อ เธอสามารถยุติปัญหานี้ได้ด้วยตัวเธอเอง หยุดค่าใช้จ่ายนี้ได้ด้วยตัวเธอเองนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเธอยอมหรือเปล่า ถ้าจะให้ฉันยอม ฉันไม่ยอมหรอกค่ะนะ ถ้าจะให้แม่สายอม แม่สาไม่ยอมหรอกค่ะ ค่าทนายก่อนที่แม่สาจะให้ทนายทำงาน แม่สาจ่ายไปทุกบาททุกสตางค์ครบเรียบร้อยนะ ครบกิ๊บเลยเด้ นะ มันต้องมีข้อเสนอมาค่ะพี่ปรัชญา มันต้องมีเงื่อนไขที่แลกกันแล้วคุ้มนะ ต้องทำให้เห็นให้ได้ว่าคุณจะจบปัญหานี้อย่างถาวรนะ ต้องไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีกอย่างถาวรนะ ไหนอะพี่นิตยาเหรอ ทำอะไรคะ อ๋อ ถ้ามีกางเกงขาสั้นนะคะ ได้ ได้ เดี๋ยวน้องหามา เห็นอยู่ค่ะ แต่ว่ารอบก่อนๆที่ไปมา ป้าหน่อยสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาค่ะ รอบก่อนๆที่ไปมาผ้าจะเป็นแบบผ้าหนังไก่อะ แม่สาไม่ชอบผ้าหนังไก่ ก็คือจะคล้ายๆเหมือนผ้าวอร์มแต่บางๆ แล้วยืดๆเด้งๆอะค่ะ มันจะเด้งๆแล้วเหมือนผ้าไม่ค่อยหนา มันผ้าไม่ดีอะ มันไม่เนียน อ๋อ พี่วิชยุทธ ศาลอุทธรณ์ยังไม่ตัดสินเลยค่ะ ยังไม่ได้ไปเลย คดีน้องชมพู่นะคะ ยังไม่กระดึบเลย ยังไม่คืบหน้าเลยนะคะ ก็นั่นแหละ ก็คือทั้งสองฝ่ายก็ส่งอุทธรณ์เรียบร้อยแล้วทั้งคู่ ก็คือรอศาลพิจารณาค่ะ ช้างมีสามส่วนไหม มีแต่ห้าส่วนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูแบบแปลกๆมาบ้างนะคะ เพราะว่าขายาว เขาเป็นคนที่จะยุติปัญหานี้ได้นะ ยุติอย่างถาวร อันนี้คือเจรจาสงบศึกนะคะ เจรจาสงบศึก สิ่งที่แม่สาพูดออกไป คิดว่าถ้ายอมได้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ดีที่จะยุติอย่างถาวรนะ ถ้าเขายอมก็คือยุติอย่างถาวร ถ้ายุติถาวรไม่ได้ก็คือไม่เอาค่ะ แม่สาไม่เอานะ ปวดประสาทปวดหัว มีกำลังใจ เอ้ย มีกำลังใจไปอ่านของพี่มะเหมี่ยว ปวดประสาทปวดหัวกับเรื่องอะไรพวกนี้มาเยอะนะคะ แล้วไม่ใช่แค่ตัวแม่สาเองที่ถูกหมิ่นเกียรติหมิ่นศักดิ์ศรีนะ แม้แต่น้องชมพู่ที่ตายไปแล้วก็ถูกหมิ่น แม้แต่พี่ดิ้งที่เป็นคนก็ต้องตายทั้งเป็นเพราะคำพูดเลวๆอะไรแบบนั้นนะคะ แม่สายอมไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าจะยอมได้มันต้องมีอะไรที่แลกกันมากพอสมควรอยู่นะ พี่แมนมูลสารสวัสดีค่ะ โอ้ น้องแซนมันบอกว่ามันอยากไปอยู่บ้านใหญ่ค่ะ มันจะเข้าไปรับงานกินข้าว งานกินข้าวคืออะไรอะน้องแซน ทำไมมันลึกลับซับซ้อนแม่ตามไม่ทันอะ พี่บนวันมันบอกไม่กลัวฟ้องมาเลย นั่นแหละค่ะคือกลัว เพราะว่าคนที่เขาไม่กลัวเขาจะไม่พูดนะ คนที่ไม่กลัวเขาจะไม่พูด เขาจะไม่ตะโกนอะไรเลยค่ะ เขาจะนิ่ง ถ้าคนที่กลัวมันก็จะพูดนะ เหมือนที่เด็กล้มแล้วบอกไม่เจ็บ <laughs> พี่เบื้องสวัสดีค่ะ พี่เบื้องน้องไม่ได้ดูพี่หนึ่งร้องเพลงเลย เมื่อกี้ตอนจะขึ้นไลฟ์เห็นพี่หนึ่งอยู่ เห็นพี่หนึ่งกำลังขายแกงหมดแล้วนะคะ นั่งกำลังจะร้องเพลงอยู่ ฝากไปให้กำลังใจพี่หนึ่งด้วยนะคะ ใช่ค่ะ พี่เราพบกันนะ ก็พวกเราก็เห็นกันอยู่นะคะ ว่าพวกเขาก็เริ่มทยอยรับกรรมกันแล้วนะ บางคนก็ขายของไม่ได้บ้าง โดนคดีไปเยอะแยะบ้าง ส่วนตัวแม่สาแล้วแม่สาไม่อยากจะเพิ่มคดีให้ตัวเอง ไม่อยากจะเพิ่มการที่ต้องวิ่งขึ้นโรงขึ้นศาลให้ตัวเอง เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ต้องหาเงินใช้จ่ายเลี้ยงดูครอบครัวอะไรต่างๆ อยากจะอยู่แค่หาเงินใช้จ่ายอยู่กับพี่ดิ้งนะคะ หาเงินได้นิดหน่อยหรือมากหรือว่าอะไรก็มีเก็บมีอะไรบ้าง สร้างชีวิตกันอยู่กับพี่ดิ้งสองคนนะ เงินที่หามาได้อยากจะเอาไว้ซื้อความสุขกับลูก อยากจะใช้จ่ายอะไรที่อยู่แบบเมาะๆแมะๆกับลูกเท่านั้น ไม่อยากจะเอาเงินที่เราหาได้ไปต้องจ้างทนาย ต้องไปสู้ไปฟาดไปฟันกับคนนู้นคนนี้ ถ้าจะยุติปัญหานี้ได้อย่างถาวรถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วการให้อภัยในวันนั้นก็ถือว่า เป็นกุศลเป็นบุญของเราที่เราได้ให้อภัยคนคนหนึ่งแต่นั่นต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณรับเงื่อนไขข้อเสนอของเราได้ไหมด้วย ไม่ใช่ว่าจู่ๆแล้วแม่สาจะต้องไปให้อภัยใคร แค่เปิดทางให้ค่ะ ว่าเจรจาได้ แต่เธอต้องยอมฉันนะบอกไว้ก่อนว่าเธอต้องยอมฉันเธอต้องยอมรับข้อเสนอฉันนะรายจ่ายจ่ายเงินน่ะอาจจะไม่เจ็บเท่าติดคุกนะจริง ๆนะคะ จ่ายเงินไม่เจ็บเท่าติดคุกค่ะ วิญญาณออกจากร่างนะขวัญเสียขวัญนะคนเสียขวัญนะแต่จะว่าจ่ายเงินไม่เจ็บเท่าติดคุกจ่ายเงินก็เจ็บค่ะเพราะว่าเงินจำนวนมากมากๆเลย ปัญหาทั้งหมดการค่าใช้จ่ายต่างๆ จะยุติได้ที่ตัวเธอเองนะเปิดทางให้แล้วว่าถ้าเจรจายอมรับข้อเสนอของแม่สาได้นะแต่แม่สายังไม่ได้เปิดนะคะว่าแม่สามีอะไรในใจที่เป็นข้อเสนอที่เป็นเงื่อนไขนะคะ บอกเลยว่ามากพอควรนะบอกเลยว่ามากพอควร และต้องยุติปัญหานี้อย่างถาวรเท่านั้นถึงจะยอมนะคะ ปัญหานี้ต้องยุติอย่างถาวร แล้วก็ต้องกู้เกียรติกู้ศักดิ์ศรีให้แม่สาด้วยทำไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะ